วันนี้ก็ ทดลอง สถานที่ใหม่เนาะแล้วก็ลองกล้อง ย้ายห้องอีกแล้ว ไม่รู้จะคุยอะไร ก็ เป็นตัวเทสเนาะ ปัดสีให้ดูแล้วกัน คุยอะไรดีอะ คุยเรื่องนี้ดีกว่า ไปเรียนกับอาจารย์ตินมา อาจารย์ตินโพรักษาเขาเป็นนักอาชญาวิทยาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหิดล บอกว่า เห็นอาจารย์เขาดังดีอะ ออกหลายช่อง ก็เลยไปเรียน <laughs> อันนี้เรื่องจริง แต่ว่า ด้วยความที่แก สัมมนาหัวข้อ จับผิดคนโกหก อยากรู้ว่า มันมีวิธียังไงแปลว่าให้อ่านภาษากาย คนที่กำลังโกหกเราอะ ออก คือก็เจอคนโกหกมาเยอะเนาะ มีทั้งเนียนแล้วก็ ไม่เนียนนะเนาะ พฤติกรรมก็จะแตกต่างกันไปบางคนก็แบบว่า เก่งมากอะอะไรเงี้ยพยายามจะหา ข้ออ้างหรือหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยมาประกอบ คำพูดของการโกหกอย่างเงี้ย ทีนี้หลักสำคัญของการโกหกอ่ะมันก็คือ อย่างเดียวอ่ะ อะไรว่าอย่างเดียว ไม่ใช่อย่างเดียวเด็เดี๋ยวก่อน ทำไปด้วยพูดไปด้วยคิดไม่ออก มันสดเกินไงมัน ไม่รู้จะ คุยอะไรเนาะ ปกติทำงานก็ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้วเพราะว่าถ้า ทำงานศิลปะมัน คุยไม่ได้ แป๊บนึง ใส่แว่น มองเห็นเปล่า เนี่ย ปัดทูโทนสองสีเป็นสี เหลือง เหลืองชมพูเอาไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง อะไรนะ ไปเรียนคลาส จับผิดคนโกหกใช่ไหม Lie Detector อาจารย์เขาบอกว่า อันดับแรกเลยเท่าที่จำได้เนาะมันก็พูดถึง Mandela Effect เขาพูดถึงคนที่แบบว่า ชอบตัดสินคนก่อนอะตามความรู้สึกที่เราแบบ ได้รับความรู้มาหรือเรา เจอประสบการณ์นี้มาอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงไงการตัดสินคนอะ มันเป็นเรื่องของทัศนคติของเรา สมมติว่า เรา เอาง่ายๆนะ ทรงโจรอ่ะ เราจะไม่นึกถึงคนที่แบบว่า หน้าตาดีๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่งตัวดีๆดูรวยดูแพงเงี้ยเราจะไม่คิดว่าเขาอะ เป็นโจรหรือขโมยใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีคนที่แบบของหายอะ แล้วในกลุ่มคนนั้นอะ ก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่ 4-5 คนอะไรเงี้ย คนนึงแต่งตัวธรรมดาใช่ป่ะแถวบ้านทั่วไปอะไรเงี้ย อีกคนนึงก็คือ แต่งตัวแบบใส่สูทผูกไท อีกคนก็มาแบบ แต่งตัวมอซอเหมือนขอทานอ่ะ อันนี้ อีกคนเป็นอะไรเดีย อีกคนเป็น เด็กแล้วกัน อีกคนเป็นเด็ก ทีนี้เขาก็จะมองว่า แบบแรกอะวินาทีแรกที่เราเห็น เราตัดสินใครก่อนคนแรกอะที่คิดว่า คนนี้เป็นขโมยอะไรเงี้ย ถ้าคนทั่วไป มองก็คือ คนที่แต่งตัวมอซอเป็นขอทานใช่ป่ะ เพราะว่าดูทรงแล้วแบบ น่าจะเป็นขโมยอะไรเงี้ย แล้วก็บางคนก็บอกว่า อาจจะเป็น ผู้ชายแต่งตัวธรรมดาก็ได้เพราะว่าทำให้ดูแบบกลมกลืนที่สุดอะไรเงี้ยไม่ให้มีใครจับได้ แต่มีสองคนที่ส่วนใหญ่แล้วไม่เลือกก็คือเด็กกับ คนที่แต่งตัวดีอะไรเงี้ย มันก็ เราก็มานั่งฉุกคิดว่ามันก็จริงว่ะเราแบบมองคนแบบแรกเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยไอเนี่ยทรงนี้แน่ๆต้องขโมยของแน่ๆอะไรเงี้ย คือนี่มัน Mandela Effect อาจารย์เขาเอารูป แมนสันแมนเดล่ามาให้ดู2รูป เขาบอกว่าให้ดูว่า ซ้ายหรือขวา คนไหนเป็น แมนสันแมนเดล่า แต่ว่าอาจารย์เขาก็ใบ้นะเขาก็สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะเขาก็บอกว่า แมนสันแมนเดล่าก็คือเป็นอะไรอะ การเมืองอะเกี่ยวกับ เป็น จำไม่ได้ว่ายศอะไรวะนายกเทศมนตรีหรือ รัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็น เกี่ยวกับการเมืองก็ใส่สูทอยู่แล้วใช่ป่ะในหัวเราก็ต้องคิดว่าพวกนี้ต้องแต่งตัวภูมิฐานแน่เลย แต่อีกคนนึงอะ เป็นคนที่แบบ หน้าคล้ายๆดารา เราก็เลย เลือกคนนั้น คือเราได้ยินแต่ชื่อเนาะเคยเห็นรูปคลับคล้ายคลับคาแต่ว่ามันจำไม่ได้เพราะว่า เป็นคนแบบผิวดำอะ ปรากฏว่าตอนที่อาจารย์เฉลยใช่ มันเป็น อีกคนหนึ่งเลยเว้ยคือแบบว่าไม่ใช่ในสองคนที่แบบ ที่อาจารย์ให้เลือก แล้วอาจารย์ก็เฉลยว่าจริงๆแล้วเราอะ ไปยึดติดกับเขาถึงเรียกว่าเขาถึงเรียกว่าประสบ อธิบายได้ที่มากเขาถึงเรียกว่า เขาเรียกอะไรอะ Mandela Effect เพราะว่า ใช้ชื่อ แมนดาล่ามาเป็นแบบตัวทดสอบอะไรเงี้ย อันนี้ก็โง่แดกไปหนึ่งคน เสร็จมีอีกอันหนึ่ง เคยเห็นสฟิงค์ฟาโรห์ใช่ สฟิงค์อียิปต์อะ แต่ว่า อันเนี้ยเขาไม่ได้เอาสฟิงค์มาให้ดูเขาเอาฟาโรห์มาเว้ย แต่พูดถึงสฟิงค์ทำไมวะ ไม่เกี่ยวอะไรกับสฟิงค์เลยนะ เอาฟาโรห์มา แล้วก็ ปิดสัญลักษณ์ ตรงฟาโรห์ตรงข้างบน แล้วก็ให้ตอบว่า สัญลักษณ์นั้นอะ เป็นรูปอะไร ปริศแม่งก็มั่นใจมากเลยเว้ยพระจันทร์ ตอบไม่คิด พระจันทร์พระอาทิตย์นู่นนี่นั่น สุดท้ายอาจารย์เขาก็ให้ช้อยมา ว่า เป็นงูเห่า เป็นนกอินทรี หรือเป็นอีแร้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เดากันไปต่างๆนานาแล้วก็เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นงูวะ น่าจะเป็นงูนะ ข้างหน้าสัญลักษณ์ เพราะว่าเหมือนเราเคยเห็นน่ะเราเคยดูการ์ตูนคำสาปฟาโรห์เนาะกับแครอการ์ตูนญี่ปุ่น มันน่าจะเป็นงู อาจารย์ก็เฉลยมา รู้ว่าเป็นไร เงียบกูจำไม่ได้ เป็นงูเห่ากับอันนึง แต่อีกอันนึงอ่ะ มันคู่กันเลย มันเป็น แร้งหรือว่า นกเกี่ยวเลยสักอย่างแหละแร้งมั้งเดี๋ยวต้องไป search ดูอีกทีอ่ะ search ดูเลยแล้วกัน ขาดใจ เป็นตัวอะไรวะ โอ้ย search เกินแป๊บนึงนะ ฟาโรห์ ฟาโรห์ต้องมีหอหีบการันใช่ไหม ฟาโรตอยอะไรของมึงเนี่ยอ่ะ สรุปแล้วก็คือ เป็นรูป ไหนอะ ว้าว เป็นรูปนกอะ นก เหยี่ยวหรือแร้ง แล้วทำไมเราไม่ search เลยล่ะว่า สัญลักษณ์หน้าผากฟาโรห์คืออะไร เออเป็น นกแร้งนกเหยี่ยวแล้วกัน ฟาโรห์ หน้าผาก ไม่เอาหน้าตารู้แล้วหน้าตา ฟาโรห์หน้าผากกว้าง โอ้ ฟาโรห์ อ่ะครบเครื่องเรื่องราชกกุธภัณฑ์ เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเป็นนกอะนกแร้งหรือว่านกเหยี่ยวหรือนกอะไรก็แล้วแต่ไปหาเอาแล้วกัน ถึงงานจะไม่เสร็จ ไม่มีสาระเลยเลยเนี่ยก็คือ เดี๋ยวปัดให้ดูตอนเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เรียนทำขนมมาร์ชเมลโล่อยู่เนาะ ยังทำไม่เป็นเลย ศึกษาคลิปอยู่ ก็ต้องทดลองทำไม่รู้ว่าออกมาสำเร็จหรือเปล่า คุยเรื่องอะไรดีอะ อ๋อกี้คุยเรื่อง สัญลักษณ์ฟาโรห์ใช่ไหม เออ ช่วงนี้จานก็ รันทุกวงการจริงๆรอดูรายการก็มาดีคาร์บอยู่ ไปรายการตลกแล้ว จากนักอาชญาวิทยา วิเคราะห์ คดีอะไรเงี้ย โดดไปนู่นเฉย เอาโชว์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน มันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่า เนี่ย ปัดสีสองทูโทนมันก็จะ แนวนี้ อันนี้คือยังไม่เสร็จเนาะ ก็จะเป็น สีอ่อนก่อนแล้วก็ ปัดคู่กันอีกทีก็คล้ายๆสีปีก เดี๋ยวเราทำขนมก่อน แล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวจะ มาทำขนมแล้วก็อัดคลิปวิดีโอให้ดูว่า รุ่งหรือร่วงหรือรอด ใครจะเป็นผู้โชคร้ายในการกินเดี๋ยวค่อยว่ากัน พอละคลิปนี้ ทดสอบแต่เพียงเท่านี้ไปละ บ๊ายบาย